สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองวรรณการนะครับเรื่องเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่ได้สนใจการประชุมเชิงสัมมนานะครับนะในเดือนตุลาคม 64 นะครับสามารถกดข้ามไปนะในนาทีที่ 3 ได้เลยนะครับเพื่อจะติดตามเนื้อหาในคลิปนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจการประชุมเชิงสัมมนานะครับในเดือนตุลาคม 64 นะต้องบอกมี 2 ตอนนะครับเป็นเวอร์ชั่น Final Call นะครับการเรียกเตือนครั้งสุดท้ายนะก่อนสิ้นปี 64 นะครับซึ่งตอนที่ 1 จะจัดขึ้นในเสาร์ที่ 9 ตุลาคม 64 เวลาเที่ยง 45 นะครับถึง 4 โมง 15 นะครับ 3 ชั่วโมงครึ่งกับมุมมองของกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติที่หลากหลายนะครับเรื่องของโอกาสศักยภาพของการเกิด The Crash ในปี 2021 นะครับแล้วก็การเกิดนะเงินฝืดในสินทรัพย์ทางการเงินและเงินเฟ้อในสินค้าอุปโภคบริโภคจะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับอะไรเกิดก่อนอะไรเกิดหลังนะครับซึ่งนะก็ มาดูกันนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับตอนที่2นะเป็นตอนที่ถัดมาจากตอนที่1นะครับ นะก็จะจัดขึ้นในเสาร์ที่ 16 ตุลาคม 64 นะครับเวลาเที่ยง 45 ถึง 4 โมง 15 นะครับเวลาเดียวกันนะ 3 ชั่วโมงครึ่งเช่นเดียวกันเป็นการประยุกต์สามเหลี่ยม 3 มุมนะครับของการมองผ่าน Fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐานนะครับ Technical ข้อมูลเชิงสถิตินะการดูผ่าน cycle วงรอบวัฏจักรนะและดูผ่าน Sentimental นะครับก็คือการจับทิศทางกระแสพฤติกรรมนะของนักลงทุน ของผู้บริโภคแล้วก็ของผู้จัดการระบบคือธนาคารกลางนะครับนะโอกาสที่จะเกิดนะครับ The Great Reset 2020 อย่างเป็นทางการนะการ crash ของตลาดหุ้นนะครับแล้วก็การเกิด debt crisis วิกฤตหนี้สินแล้วก็ debt deleverage นะครับการปรับลดหนี้สินครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นได้หรือไม่จะเกิดอย่างไรนะครับ นะทั้ง2ตอนนี้เรียกว่าเวอร์ชัน Final Call นะครับเป็นการอัปเดตนะจากเวอร์ชันเก่านะจากตอนก่อนหน้านี้นะขึ้นมา 10-20% นะครับท่านที่สนใจตอนใดตอนหนึ่งนะครับหรือสนใจทั้ง2ตอนนะก็จะมีส่วนลดค่าใช้จ่ายให้นิดหน่อยนะครับก็ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสก9599อย่างที่บอกนะครับนับจากนี้ไปอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้เพราะว่า snowball นะลูกบอลหิมะลูกใหญ่ได้เกิดขึ้นแล้วอย่างตัวอย่างการล้มสลายนะครับนะของEvergrande นะครับอันนี้เป็น snowball ลูกใหญ่นะที่เกิดขึ้นนะส่งสัญญาณนะครับว่ามีโอกาสจะเกิด bear market ตลาดหมีในอนาคตนะครับสำหรับท่านที่รอติดตามตอนที่ 3 ซึ่งเป็นตอนต่อมาจาก 2 ตอนแรกนะครับภายหลังจาก Big Crash The Bust หรือ The Burst นะครับต้องรอนิดนึงนะในช่วงปลายปี 64 อาจจะเป็นช่วงต้นปี 65 ด้วยนะเขาช่วงนี้ต้องจับตาดูในสถานการณ์นะในตอนที่ 1 และตอนที่ 2 ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะตอนที่ 3 เป็นตอนต่อมานั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยนะครับในประเด็นนะของกูรูนะตำนานระดับโลกนะครับคุณจิม รอเจอร์นะครับซึ่งเขาได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับ ในช่องข่าวเศรษฐกิจนะการเงินนะวิเคราะห์เอาไว้ซึ่งน่าสนใจนะครับนะผมก็ได้ทำคลิปของเขานะในหลากหลายประเด็นนะแล้วก็มีการทั้งคลิปเต็มทั้งคลิปที่โฟกัสบางจุดนะคลิปนี้จะมาสรุปประเด็นนะสำคัญนะของมุมมองของกูรูระดับตำนานท่านนี้นะครับคุณจิม รอเจอร์นะครับกับตลาดหมีนะที่กำลังจะมานะครับ ประเด็นที่1นะครับนะที่สรุปมาได้คือ1นะจะมีการพิมพ์เงินปริมาณมากมายมหาศาลนะครับมีการกู้ยืมนะมีการใช้จ่ายขนาดมหึมานะที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ในประวัติศาสตร์นะครับเขามองเห็นมันเป็นส่วนเกินมากเกินไปนะแต่พวกเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องปกตินะพวกเขาคิดว่ามันกำลังสบายดีนะแน่นอนที่สุดนะครับคุณจิม รอเจอร์เขามีความวิตกกังวล เขามองเห็นพันธบัตรต่างๆเนี่ยเป็นฟองสบู่อยู่นะครับนะแล้วเขาก็มองเห็น นะครับ ว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะในที่ต่างๆนะจำนวนมากนะครับที่เกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยก็อยู่ในสภาวะฟองสบู่นะครับอย่างเขายกตัวอย่างมาอย่างที่เขามองเห็นนะในนิวซีแลนด์ในเกาหลีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ เขาก็มองเห็นบรรดาหุ้นต่างๆนะครับแล้วหุ้นจำนวนมากนะก็กำลังแสดงความเป็นฟองสบู่อยู่นะเขาก็ยกตัวอย่างเช่นที่เขาเห็น Amazon นะครับ Tencent นะครับแล้วก็ Samsung นะครับนะที่มันสูงขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยนะเขามองเห็นว่ามันแสดงความเป็นฟองสบู่อยู่และยังมีหุ้นจำนวนมากนะครับยังคงไม่ขึ้นนะมันยังไม่นะเป็นฟองสบู่นะอย่างครบถ้วนสมบูรณ์นั่นเองนะ มันสิ่งที่คุณจิม โรเจอร์มองเห็นก็คือตลาดต่างๆที่ผมพูดไปแล้วนะพันธบัตรต่างๆนะครับอสังหาริมทรัพย์ในที่ต่างๆนะครับแล้วก็หุ้นจำนวนมากนะครับนะมันอยู่ในภาวะฟองสบู่นะแต่ว่าก็ยังเป็นฟองสบู่ยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับในตลาดหุ้นนะครับ เขามองว่ามีอยู่เพียงสิ่งเดียวนะครับที่ยังราคาถูกอยู่ นะครับนั่นคือสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับโดยเขามองเห็นว่า silver นะครับหรือเงินนะราคามันอยู่ต่ำกว่าที่มันเคยสูงสุดเนี่ย 60% นะครับแล้วก็น้ำตาลนะครับราคามันก็อยู่ต่ำกว่าที่เคยสูงสุด 70% นะครับแล้วก็น้ำมันนะครับราคาก็อยู่ต่ำกว่าที่เคยสูงสุด 50% ในมุมมองของเขานี่คือ นะครับตลาดอื่นเนี่ยนะมันอยู่ในภาวะฟองสบู่นะมีตลาดสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับที่ราคาถูกอยู่ที่น่าสนใจนะครับ ประเด็นที่2นะครับที่เขามองเห็นก็คือเขามีความห่วงวิตกกังวลจริงๆนะครับเขาทราบว่ามันกำลังจะจบสิ้นลงอย่างเลวร้ายนะสิ่งนี้กำลังจะจบสิ้นลงอย่างเลวร้ายมากมากมากนะเขากล่าวย้ำคำว่า ยิ่งดีขึ้นเท่าไหร่นะที่มันได้รับนะมันก็จะยิ่งเลวร้ายลงมากเท่านั้นที่มันกำลังจะได้รับเมื่อมันมาถึงการจบสิ้นสุดลงนะครับ คุณจิม รอเจอร์เขามีความสงสัยว่าเมื่อมันจบสิ้นสุดลงเนี่ยนะพวกเรากำลังจะมีตลาดหมีที่เลวร้ายที่สุดนะในชีวิตของเขานะ ในปี 2008 นะครับนะพวกเรามีตลาดหมีครั้งใหญ่นะเพราะมีหนี้สินมากเกินไปนะนับตั้งแต่ปี 2008 นะก็มีหนี้สินเนี่ยนะไปทั่วทุกหนแห่งนะซึ่งมันพุ่งสูงเป็นจรวดนะครับอย่างไม่น่าเชื่อนะ เขาบอกว่าจีนเนี่ย นะที่ไม่มีหนี้สินนะใน 15-20 ปีที่แล้วนะครับในขณะนี้ก็มีหนี้สินจำนวนมากนะครับ เขาถามว่าแล้ววิกฤตคราวนี้นะใครจะ save พวกเราหมายถึง save สหรัฐนะครับ เขาบอกว่าจีนเนี่ยนะช่วย save พวกเราในปี 2009 นะครับโดยที่พวกเขาเนี่ยมีเงินเก็บออมในวันฝนตก และเขาก็ได้นะใช้จ่ายพวกมันไปหมายถึงเงินเก็บออมนะครับนะพวกเขาเนี่ยไม่มีเงินจำนวนมากนะครับที่จะใช้จ่ายในขณะนี้นะครับ คุณจิม โรเจอร์เลยถามว่าใครจะ save เรานะหมายถึง save สหรัฐนะหรือ save ประชาชนนะคนในโลกนี่แหละครับนะ ประเด็นต่อมาคือประเด็นที่3นะครับนะเขามองว่าวิกฤตครั้งนี้เนี่ยจะเป็นวิกฤตนะที่เกิดขึ้นทั้ง2อย่างนะเป็นวิกฤตที่ เกิดขึ้น2สิ่ง2อย่างนั่นคือนะจะเกิดการล่มสลายนะทั้งทางเศรษฐกิจนะ การ default หรือการผิดนัดชำระหนี้ของหนี้สินนะครับ และก็นะเกิดการล่มสลายนะของค่าสกุลเงินด้วยนะหรือว่าการลดนะมูลค่าลงของค่าสกุลเงินกระดาษนั่นเองนะ ซึ่ง นะครับ เขามองว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยนะมันจะนำไปสู่อีกสิ่งหนึ่งนะก็หมายถึงว่าถ้ามันมีการล่มสลายทางเศรษฐกิจนะการ default ของหนี้สินนะมันก็ดึงไปสู่การล่มสลายของค่าสกุลเงินหรือว่าการลดมูลค่าลงของค่าสกุลเงินนั่นเองนะครับ เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นได้นะเหมือนในช่วงปีทศวรรษนะ1930 นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็เกิดลักษณะแบบนี้นะก็คือมันมีการ crash นะในตลาด หุ้นสหรัฐนะครับในดาวโจนส์ที่ร่วงลงอย่างแรง แล้วก็นำมาซึ่งการล่มสลายทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็นำมาซึ่ง ค่าเงินนะที่ลดลงนะส่งผลกระทบนะไปทั่วทั้งสังคมนะครับ ซึ่งเขามองว่านะ การเกิดวิกฤตนะในทศวรรษ 1930 เนี่ยมันเกิดทั้งวิกฤตการล่มสลายทางเศรษฐกิจและค่าสกุลเงินนะและตามมาด้วยสงครามร้อนนะครับ Hot War นะเกิดสงครามทางการทหารนะครับแล้วก็พวก Shooting War ก็คือสงครามที่เอาอาวุธนะอาวุธจริงนะมายิงใส่กันนั่นเองนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะมักจะเกิดขึ้นนะอยู่บ่อยครั้งนะครับในประวัติศาสตร์นะเมื่อมีช่วงเวลาที่เลวร้ายนะอย่างแท้จริงมากๆนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะถ้ามันเกิดขึ้นทั่วโลก เขาจึงมองว่านะมันเป็นเวลาดีนะที่ จะเป็นคนแก่คนชราในสหรัฐขณะนี้นะครับเนื่องจากว่าจะได้ไม่ต้องนะจ่ายคืนนะสำหรับสิ่งทั้งหมดเหล่านี้นั่นเองนะครับ ประเด็นที่4นะครับนะที่สรุปมานะจากมุมมองของคุณจิม โรเจอร์นะครับนะกูรูระดับตำนานนะครับ เขากล่าวซ้ำว่าในปี 2008-2009 เนี่ยนะพวกเรามีปัญหาที่น่ากลัวนะที่ มี หนี้สินนะที่มากเกินไปนั่นเองนะครับนับจากนั้นมาหนี้สินก็พุ่งทะลุไปถึงหลังคานะด้วยปริมาณที่ไม่น่าเชื่อเขาทราบว่าสิ่งนั้นกำลังจะจบสิ้นลงอย่างเลวร้ายนะเขา ไม่ได้ต้องการทำให้คนตกใจกลัวนะหรือว่าต้องการสิ่งอื่นใดนะครับเขายังถือครองหุ้นต่างๆอยู่เขาก็ไม่ได้ทำการขายช็อตสิ่งใดๆเลยนะแต่เขาทราบว่าอะไรที่กำลังจะมาถึงนะการจบสิ้นสุดลงเนี่ย และพวกเราทุกคนเนี่ยควรเตรียมตัวพร้อมนะหรือควรจะมีความห่วงวิตกกังวลนะถ้าพวกเราเนี่ยได้ติดตามดูนะถ้าพวกเราทราบว่าอะไรกำลัง ดำเนินไปนะและถ้าพวกเราห่วงวิตกกังวลเนี่ยนะบางทีพวกเราก็อาจจะเตรียมตัวนะครับต่อมาพวกเราก็อาจจะอยู่รอดนะผู้คนบางส่วนเนี่ยได้ออกมาจากในทศวรรษ 1930 เนี่ยอย่างรวยมากนะแต่ส่วนใหญ่ไม่ใช่คนส่วนใหญ่นะเกิดการสูญเสียเงินขนาดมหึมาเขาหวังว่าเขาอยู่รอดนะคุณอยู่รอดและผู้รับชมก็อยู่รอดนะครับ สิ่งที่เขามองเห็นเนี่ยที่เป็นตัวบ่งชี้ที่เป็นศักยภาพโอกาสความเป็นไปได้นะที่ จะเป็นสัญญาณนะบ่งบอกการจบสิ้นนะก็คือสิ่งต่างๆที่มักจะเป็นสิ่งเล็กๆที่คนมองไม่เห็นหรือไม่สนใจนะกำลังมองดูอยู่นะเหมือนสโนว์บอลนะหรือลูกบอลหิมะนะที่เริ่ม มาจากจุดเล็กๆนะแล้วขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะอย่างเช่นที่เคยเกิดในปี 2007 นะการล้มละลายของไอซ์แลนด์ซึ่งผู้คนนะไม่รู้จักมากนักและไม่ค่อยสนใจถัดมาอีก 2-3 เดือนก็เกิดการล่มสลาย นะครับการล้มละลายในที่ต่างๆนะที่เป็นจุดเล็กๆจนมาถึงการล้มละลายของธนาคารยักษ์ใหญ่อันดับ2ในอังกฤษนะและต่อมาก็เกิดการล้มละลายนะครับของแบร์สเติร์นนะซึ่งผู้คนเนี่ยเริ่มสนใจ นะและต่อมาก็เกิดการล้มละลายนะของเลแมนบราเธอร์นะครับ ยักษ์ใหญ่ล้มนั่นเองนะจนเป็นข่าวดังใหญ่โตนะไปทั่วสหรัฐแล้วก็ไปทั่วโลก ซึ่งในขณะนี้นะครับเขาก็มองเห็นนะในบางสถานที่ 2-3 แห่งนะกำลังเริ่มมีปัญหา นะซึ่งเป็นลูกบอล นะครับ หิมะนั่นเองนะที่อาจจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะสำหรับทุกอย่างทั้งหมดนะครับเขามองเห็นว่าในเดือนตุลาคมนี้นะเป็นเดือนที่ดีที่ตลาดหุ้นต่างๆหลายๆแห่งจำนวนมากนะครับจะร่วงตกลงมานะครับและพวกบรรดาธนาคารกลางนะพวกสถาบันการเงินนะก็จะแตกตื่นนะครับแล้วก็พยายามนะที่จะรักษามันไว้นะด้วยการที่จะยิ่งพิมพ์เงินนะพิมพ์เงินมากขึ้นนะ ดังนั้นนะครับนะมุมมองของคุณจิม รอเจอร์ก็มองว่าตลาดหุ้นเนี่ยนะ ก็จะวิ่งแข่งกันนะสูงขึ้นไปอีก นะซึ่งเขาอาจสงสัยว่ามันจะเป็นการวิ่งแข่งขันกันสูงขึ้น เป็นครั้งสุดท้ายหรือไม่นะเพราะว่าเขาบอกว่ามันมากจริงๆนะไม่ถึงว่า ทำเยอะนะก็ พิมพ์เงินเข้าไปเยอะนั่นเอง ซึ่งในที่สุดนะครับเขามองว่าตลาดเนี่ยก็จะฉุกคิดขึ้นมาว่านะมันเหมือนหนังม้วนเก่านะที่กำลังจะจบลงอย่างไรเนี่ยนะเพราะว่านักลงทุนเห็นมาหลายรอบแล้วนะก็จำเรื่องราวได้นะเพราะพวกนักลงทุนเนี่ยเขาจะไม่สนใจนะว่าจะใส่เงินมากเท่าไหร่นะที่พิมพ์นะเพราะเขาจะเลิกสนใจแล้วนะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจิม โรเจอร์มองเห็นก็คือว่าหุ้นเนี่ยจะตกลงในเดือนตุลาคมบรรดาธนาคารกลางก็จะพิมพ์เงินจำนวนมากนะก็จะมีการวิ่งแข่งกันที่สูงขึ้นไปครั้งใหญ่ของตลาดนะในช่วงปลายปี 2021 นี้นะครับและต่อมาในปี 2022 เนี่ยก็จะพบเจอปัญหาที่รุนแรงอาจจะเป็นการเริ่มต้นของปัญหาที่รุนแรงซึ่งเขาก็พูดว่าตลาดหมีครั้งต่อไปเนี่ยกำลังจะเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดนะในชีวิตของเขานะเพราะว่าหนี้สินนะที่พอกพูนทั้งหมดนั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปนะสรุปประเด็นเลยนะครับนะก็เรียกว่าโฟกัสนะแล้วก็สรุปประเด็นให้เลยนะในมุมมองของคุณจิม โรเจอร์นะครับกูรูระดับตำนานนะฮะแล้วก็เป็นการบอกอีกครั้งหนึ่งนะว่า Evergrande เนี่ยนะครับคงไม่ใช่ Black Swan หงส์ดำนะที่จะมา crash นะตลาดการเงินนะในครั้งนี้แต่ว่ามันคือ snowball ลูกใหญ่ที่ปรากฏเห็นได้ชัดนะครับ นะว่าระบบเศรษฐกิจการเงินในขณะนี้นะที่เจอ Black Swan ตัวก่อนหน้านี้คือโควิด -19 กระแทกเข้ามานะแล้วมันก็เจอ จุดอ่อนนะครับก็คือ Evergrande นะซึ่งเป็นหนึ่งในหลายบริษัทนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ